สวัสดีค่ะพบกับจูนแอนข้าวอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะพบกับ June and Khaow นะคะ
วันนี้นะคะเราจะพาทุกคนนะคะมาทำการไหว้พระจันทร์นะคะ ปี สองพันห้าร้อย
หกสิบสี่ นะคะทุกคน
ใช่แล้วค่ะว่าปีนี้นะคะ เราจะทำยังไงว่ายังไงจัดโต๊ะยังไงก่อนที่จะไปดูก็อย่าลืม
กดไลค์ กดแชร์ และกด subscribe ถึงค่าเนี่ยนะคะ
ใช่แล้วค่ะ ใครชอบก็กดไลค์ใครคิดเห็นยังไงก็ติชมได้เลยนะคะ ไปดูกัน
นี่นะคะก็เป็นชุดโต๊ะที่บ้านเราจัดนะคะทุกคน อย่างแรกนะคะก็เป็นต้นไผ่นะคะ เอาไว้แขวนชุดเครื่องเทพต่างๆนะคะ ต่อมาก็จะเป็นดอกเบญจมาศนะคะ เปรียบเสมือนความมั่งมีความมั่นคงนะคะ แล้วก็นี่ก็จะเป็นต้นแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็ดอกโบตันนะคะ เปรียบเสมือนความมั่งมีโชคลาภนะคะ มาต่อด้วยองค์เจ้าแม่กวนอิม แล้วก็มีองค์จำลองของเทพโป๊ยเซียนต่างๆ มีน้ำชาห้าถ้วย น้ำตาลห้าถ้วย ข้าวห้าถ้วยนะคะ แล้วก็มีกิมเต้านะคะ กิมเต้าเปรียบเสมือนถังเงินถังทองนะคะ เครื่องแป้งเปรียบเปรียบเสมือนมหามหาเสน่ห์นะคะ ทุกคน แล้วก็มีน้ำมนต์ มีเต่าซานะคะ ทุกคน เต่าซานี่ทำมาจากถั่วเขียวนะคะ แล้วนี่ก็จะมีเป็นขนมไหว้พระจันทร์
ขนมไหว้พระจันทร์
แล้วก็ขนมโก๋ แล้วก็ผลไม้นะคะ ผลไม้ก็จะมีองุ่นเปรียบเสมือนความเพิ่มพูน ทับทิมก็เหมือนทับทิมก็คือความที่ครอบครัวไม่ขัดแย้งอยู่ด้วยกันอุดมสมบูรณ์ กล้วยก็จะคือความง่ายประสบความสำเร็จ แก้วมังกรก็คือความอุดมสมบูรณ์นะคะ แล้วก็ส้มคือโชคลาภ
ลำไย
ลำไยคือเปรียบเสมือนลูกตามังกรเฮงรวยนะคะ
ใช่ อันนี้ก็คือแบบว่าเดี๋ยวเราก็จะจัดพิธีไหว้นะคะ อันนี้น้ำมนต์นะคะ ก็คือเดี๋ยวเราก็จะพรมน้ำมนต์ตอนที่เราทำพิธีเสร็จเรียบร้อยนะคะ เพื่อความเฮงแล้วก็ความเจริญรุ่งเรืองนะคะ
ธูปนะคะ ไหว้สาม ห้า หรือเก้าดอกก็ได้นะคะทุกคน นี่นะคะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะทำการลาขอพรแล้วนะคะ ทุกคนก็ขอพรไปกับหลวงพ่อแล้วนะคะ ปีนี้นะคะก็ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขมากๆนะคะร่ำรวยเฮงๆนะคะ ทุกคน ก็ปีนี้ก็จบไปแล้วนะคะ แล้วก็พบกันปีหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ